มาันคราวเลยค่ะไฮโซแฮปปี้นกคะก so ็จะต้องนำเสนออะไรที่แพงที่สุดในโลกเลยนะคะแล้วบางอย่างคนก็คงคิดว่าเพื่ออะไรข่าวนี้ก็มีอีกอันหนึ่งค่ะคาว,ว์เวกซ์ที่แพงที่สุดในโลกค่ะไฮโซแฮปปี้สกาะ, so ings, ะ,คะเคยนำเสนอเรื่อง รถยนต์มามากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถยนต์ที่ราคาแพงที่สุดหรือโรงจอดรถที่ราคาแพงที่สุดและแน่นอนนะคะเพื่อเอาใจคนรักรถยนต์ที่ต้องการให้รถดูสวยงามและมีสีสันตลอดเวลาเราจะเอาคาว็กวทที่ราคาแพงที่สุดในโลกไหมรับชมกันคะ่ะ คิงนะคะผู้ผลิตผลิตภัณฑ์ดูแลรักษารถยนต์ราคาแพงที่สุดในท้องตลาดผลิตแว็กซ์เคลือบสีรถยนต์แพงที่สุดในโลกภายใต้เครื่องหมายกันค้า Gold Rush Rally ที่จะช่วยถนอมสีและทำรถโดดเด่นเป็นเง,นเนเงานานถึง4เดือนโดยเนื้อแว็กซ์ค่ะมีส่วนผสมของผงทองคำมันวาวและวัตถุด,ดิบคุณภาพเยี่ยมยังบรรจุอยู่ในขวดที่ชุบและตกแต่งด้วยทองคำา 24K w ว็กซ์โกรั r เรลลี่ถูกผลิตขึ้นเพียงขวดเดียวในโลกนะคะและเมื่อมีผู้สั่งซื้อจอห์นอาร์พีจอห์นสโตนกรรมการบริษัทจะเป็นผู้นำแว็กซ์สังเกวไปส่งมอบถึงมือลูกค้าด้วยตนเองเลยและการที่จะซื้อแว็กซ์ตัวนี้นะคะไม่ใช่ว่าจะมีเงินก็ซื้อได้นะคะเพราะทางบริษัทต้องการให้ผลิตภัณฑ์สุดเอกซ์คลูซีฟนี้ตกอยู่ในมือของเศรษฐีที่คู่ควรเท่านั้นค่ะจึงระบุเอาไว้อย่างชัดเจนในเว็บไซต์ว่าขอสงวนสิทธิ์ในการปฏิเสธคำสั่งซื้อค่ะ นอาจากจะผลิตผลิตภัณฑ์ดูแลรักษารถยนต์ราคาแพงภายใต้แบรนด์ของตัวเองแล้วนะคะมิชชันคิงยังผลิตแว็กซ์เคลือบสีรถยนต์และแชมพูล้างรถตามสั่งแบบแฮนด์เมดสามารถเลือกกลิ่นได้ให้ใครบบรถยนต์ร,นตรู้หลายแห่งอาทิซิงเกลิลวิฮิลคลิฟ์นะคะผู้เชี่ยวชาญด้านการออกแบบแปลงโฉมและคืนชีพให้รถปอร์เช่คลาสสิกปอร์เช่โรลส์รอ,อยแอสตันมาตินอาราซูเป เวนเจอรีซูเปอร์คาของโมนาโกลัม r บกินีลอนด o นตลอดจนผู้เชี่ยวชาญในวงการรถยนต์เป็นตน้น นอกจากจะผลิตผลิตภัณฑ์ดูแลรักษารถยนต์ราคาแพงภายใต้แบรนด์ของตัวเองแล้วนะคะมิช i n ลคิงก็ยังผลิตแว็กซ์เคลือบสีรถยนต์และแชมพูล้างรถตามสั่งแบบแฮนด์เมดสามารถเลือกกลิ่นได้ให้ครรถยนต์รูหลายแห่งอาทิ Singer Vehicles ผู้เชี่ยวชาญด้านการออกแบบแปลงโฉมและขึ้นชีพให้รถปอ r s เช่ค Class ิกป o r s เช e r ร l l s r อย c e Aston Martin Ara s u p e r c a r s v e n t u r อนจิรีซูเของโมนาโ o ล Lamb บ r g h กิน London ตลอดจนผู้เชี่ยวชาญในวงการรถยนต์เป็น ต้น นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่มีการผลิตคาวแว็กราคาแพงที่สุดเพราะก่อนหน้านั้นนะคะบริษัท Broad and Howard นะคะผู้เชี่ยวชาญด้านการดูแลรถยนต์หรูในประเทศอังกฤษเคยเปิดตัวคาวแว็กโดยมีมูลค่าสูงถึงกระปุกละ7 6 8 0 0 0บาทมีขนาด480มิลลิกรัมคาวแว็กซ์ังกล่าวค่ะมีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการนะคะว่า definitive wax marble นะคะซึ่งมีส่วนผสมของน้ำมันสกัดจากผลไม้คีเพื ึงธรรมชาติและปั่มแว็กซ์คนาอุบาที่นำเข้าจากบริษัทจากประเทศบราซิลนะคะโดยบรรจุอยู่ในภาชนะหินอ่อนแฮนด์เมดที่นำเข้าจากกรุงเอเชนส์ประเทศกรีกค่ะ <No. S 1> Definitiv e w a x m a r b l e นะคะ mm. ก็ไม่ได้มีไว้เพื่อขายแบบยกกระปุกนะคะแต่ว่ามีไว้ให้บริการเฉพาะลูกค้าและนักสะสมรถยนต์หรูที่นำรถมาล้างและเคลือบสีที่ บรอดแอนด์ฮาวเวิร์เท่านั้นนะคะโดยสนนราคาค่าบริการจะเริ่มต้นที่ประมาณ160,000ถึงมากกว่าส0่ส0่แสนบาทเลยทีเดียว สังเกตได้เลยนะคะส่วนมากอะไรที่แพงที่สุดในโลกนะคะมันเป็นเพราะแพคเกจิ้งเขาค่ะที่แพงที่สุดแต่จริงๆข้างในราคาก็คงแบบมไม่ไม่เท่าไหร่เท่านั้นนะคะเดี๋ยวคราวหน้าจะเอาอะไรแปลกๆมานําเสนออีกค่ะสำหรับช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะคะกับ h ฮโซแฮปปี้นิ่งคนะและชุดพิธีกรในวันนี้ขอขอบคุณดิศยาค่ะสำหรับช่วงนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ